กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
ฆ่ามัน
เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละจะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
เป็นตำนานของคำชะโนด
ผม
แท้ๆเลย
พี่ในเรื่องผมเป็นท้าวอะไรนะครับ
ศรีสุวรรณนาคราช
ศรีสุวรรณนาคราช
ผู้สร้าง ที่คู่แข่งกับพญาศรีสุโธ
พญาศรีสุโธครับ
นะเป็นคำชะโนดนะที่แม่น้ำโขงแต่ตัวพี่เล่นเป็น
อ๋อ
ท้าวศรีสุวรรณนาคนี่ขุดแม่น้ำน่านแข่งกัน
ไอ้ยะ
ก่อนที่จะมาเป็นตำนานคำชะโนด
นี่แหละพี่ สิ่งที่ประชาชนที่อยากรู้และไม่รู้เพราะนั้นการที่เราจะรู้ได้เนี่ยเป็นคำบอกเล่าเป็นตำนานเท่านั้นแต่นี่คือภาพยนตร์ที่เล่ากล่าวขานถึงความเป็นมาของ คำชะโนดที่โด่งดังไปทั้งประเทศแล้วครับทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่มีศรัทธาแรงสูง เพราะการที่จะเอาสิ่งที่มันเป็นอะไรอดีตการเป็นประวัติศาสตร์เป็นพันปีมาเล่าเรื่องเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็โดยเฉพาะเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมโชคดีแล้วที่ผมมาเป็นท้าวสุวรรณนาค ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลหรือเป็นพญานาคองค์หนึ่งที่ คลองที่พี่บอกก็คือแม่น้ำน่านใช่ไหมครับ
แม่น้ำน่านที่ขุด
มันเหมือนเป็นบุญกุศลเพราะตลอดชีวิตผมเนี่ยผมจะขึ้นไปจังหวัดน่านมากที่สุด
ครับ
แม่น้ำโขงไม่ค่อยได้ไป
ใช่
ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญกุศลที่ได้มาร่วมในภาพยนตร์เรื่องตำนาน
คำชะโนด
คำชะโนด ถือว่าเป็นความโชคดีผมด้วยที่ได้รับโอกาสจากพี่เพชรที่ให้มาร่วมงานตรงนี้อย่าลืมดูนะครับผมเชื่อว่าเป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์ที่ทุกคนอยากเห็น แล้วเราจะเห็นได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ อย่าลืมติดตามชมนะครับโดยเฉพาะผมเป้าปรปักษ์จริงๆก็
นะเปลี่ยนบทบาทนะเนี่ย
หลีกเล้นละหลีกเล้นจากสังคม
เปลี่ยนบทบาท
วงการบู๊มานานละ คงได้มีโอกาสหวนกลับมาใหม่และโดยเฉพาะ ชื่นใจครับเป็นท้าวสุวรรณ
นะที่ว่าดูยากนะ
คลอง แม่น้ำน่าน
เล่นก็ยาก
ติดตามชมนะครับจะได้รู้ว่าแม่น้ำน่านมายังไงแม่น้ำโขงมายังไงและยังมีแม่น้ำอีกหลายสายที่มาบรรจบมายังไง
นะ
ต้องชมนะครับจาก
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่เพราะเสร็จนี้เดี๋ยวมันจะไปปิงวังยมน่านอยู่แล้ว
คำชะโนด ก็โอ้โหยิ่งน่าตามอยู่เลยรวมถึงเจ้าพระยาด้วยพี่ตายเลยคันนี้มีหลายภาคเลยต้องติดตามนะครับ คำชะโนดตำนานคำชะโนดนะครับฝากด้วยนะครับผมเป้าวรปักษ์